ในการสร้างเสียงหัวเราะค่ะ มันก็จะมีข้อยกเว้นในบางกรณีนะคะเช่น3กรณีนี้เราต้องพิจารณาให้ดี อันแรกคือ subject นะคะเรื่องที่เราจะพูดเนี่ย ระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะในที่ทำงานอะไรที่ไม่ควรเอามาเป็นมุกนะคะสมมุติคุณจะต้องไปอยู่บนเวทีที่ต้องไปพูดแล้วก็อยู่ในองค์กรนะคะสิ่งที่ห้ามพูดเด็ดขาดเลยค่ะเกี่ยวกับมุกในเรื่องของเพศ เชื้อชาติ ศาสนา สิ่งเหล่านี้ให้ระมัดระวังไว้นะคะจริงๆถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยการเมืองก็มีส่วนนะคะเพราะว่ารุนแรงเหลือเกินนะคะฉะนั้นเวลาที่เลี่ยงได้เลี่ยงไปเถอะค่ะนะหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราลองดูของพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะบางอย่างพวก stand up comedy อย่างต่างประเทศเนี่ยนะคะ Russell Peters เนี่ยถ้าใครดูใน Netflix ลองไปดูเขาก็จะเอาเรื่อง race เรื่องของ ชาติพันธุ์เนี่ยนะคะมาล้อนะคะมาเล่นก็ตลกเขาก็หากินได้เยอะแยะเลยนะคะแล้วเขาที่สำคัญคือเขาเล่นตัวเองด้วยเขาเป็น Indian นะคะที่เกิดที่ แคนาดาใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่เซียนจริงๆอะค่ะ อย่าไปเล่นเลยเพราะวันที่เราโดนเล่นมันจะมีความแบบ สะเทือนใจโดยเฉพาะในที่ทำงานเนี่ยห้ามโดยเฉพาะใครถ้าอยู่ในที่ทำงานที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาตินะคะเคยมีบางคนเนี่ยมีเพื่อนร่วมงานเป็นสิงคโปร์นะแล้วเขาก็ไปได้ยินมาว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นคนที่ strict มากๆเลยเป็นคนที่เข้มงวดมากๆเลยแล้วเขาก็ไป make joke กับแบบว่าอุ้ยแต่อันนี้ทำไม่ได้นะจ๊ะเพราะเขาเป็นชาวสิงคโปร์โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมาเลยนะคะหรือแม้กระทั่ง มีคนหนึ่งนะคะไปซื้อของ เป็นนักธุรกิจเชื้อสายอินเดียไปซื้อของที่ประเทศจีนนะคะแล้วคนจีนก็บอกว่าโอ๊ยคนอินเดียนะ เงินมีแต่เรื่องเงินเงินเงินเลยไม่พูดเรื่องอื่นเลยพูดแต่ money talk โอ้โหเกิดอะไรขึ้นคะคนอินเดียตบโต๊ะเลยค่ะแล้วเดินออกเลยบอกว่าดีลที่กำลังจะมาเซ็นวันนี้ล้มเลิกทั้งหมดมันเป็นอะไรกับเชื้อชาติผมเหรอ ที่มันอินเดียอินเดียโอ้โหตอนนั้นไอ้เด็กเซลล์นี้ต้องทำเรื่องไปจนถึงผู้บริหารต้องผู้บริหารต้องลงมาเจอเองคุยเอง offer อะไรต่างๆนานามากมายแต่สุดท้ายก็ไม่ปิดดีลนะคะเพราะว่าเรื่องเชื้อชาติมันเป็นเรื่องสำคัญนะเชื้อชาติศาสนาเพศนะคะไม่เอามาเล่นล้อกันโดยเฉพาะในที่ทำงาน subject เหล่านี้นะคะอันที่หนึ่งข้อที่สองเราต้องดูอีกว่าใครคือคนที่เราอะมุ่งเป้าไปเล่นด้วย กลุ่มคนไหนที่เราเอามุ่งเป้าไปเล่นด้วยเพราะว่าการที่เราจะใช้ humor หรือใช้เสียงหัวเราะจุดประสงค์ของเราใช้เพื่ออะไรคะ ใช้เพื่อที่จะรวมคนเหล่านี้ ให้มาเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันของเราและเขาเขาและเราถูกไหมคะเราใช้รอยยิ้มเพื่อสร้างสัมพันธ์เราจะไม่ใช้รอยยิ้มเพื่อแบ่งแยกกันนะไม่ใช่เรานั่งเป็นโจ๊กด่าหัวหน้าหัวหน้าเป็นโจ๊กด่าลูกน้องแบบนี้ไม่ใช่จุดประสงค์ของการใช้ sense of humor ในที่ทำงานนะคะและสุดท้ายค่ะสิ่งที่สำคัญคือเวลาค่ะคุณจะต้องคำนึงถึงเพราะมุกบางมุกมันอาจจะ work กับเวลานี้แต่มันไม่ work ในเวลานี้ เช่นอะไรบ้างคะที่เราไม่ควรใช้เหตุการณ์ของการสูญเสีย เหตุการณ์ของการที่บริษัทกำลังจะเจ๊งล้มละลายนะคะมีการปลดพนักงานออกนะคะมีเรื่อง crisis หรือปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้เช่นอย่างสมมุติว่าโควิดเนี่ยตอนโควิดเกิดขึ้นผู้คนเกิดความระส่ำระสายเกิดความกลัวถูกไหมคะถ้าวันนี้มีนักพูดคนหนึ่งออกมาพูดในลักษณะที่ว่าเอ้ยโควิดนะมันเกิดมันจะไปสู้โคนันได้ยังไงพามพามอย่างเงี้ยค่ะในวันที่ เขาต้องการ leadership สมมติวันนี้คุณเป็นหัวหน้างานแล้วคุณไปปล่อยมุกเมื่อสักครู่เนี้ย ในขณะที่ลูกน้องกำลังกลัวว่าฉันจะถูกปลดออกจากงานหรือเปล่า ผิดที่ผิดเวลามากเลยค่ะ นั้นในคำว่า sense of humor timing เป็นเรื่องสำคัญมากเวลาค่ะจังหวะมันคือจังหวะค่ะจังหวะตรงไหนต้องเว้นต้องหยุดต้องต่อนะคะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราพึงระวังค่ะ